กระถา
คาถา
กระกระถา
กระถากระถากระถา
กระดูกไง
กระถา
กระดูก
อืมกระถา ยังไม่ได้เล่นต่อครับ
อ๋อคาถาอ๋อคาถา
กระถา
คาถา
อ่ะมาเดี๋ยวมา
โอ้ตาย
เอาเอาไปว่าอ่ะเน็กกระถาเจ็ด
เวทมนต์ challenge เหรอ
challenge ครับ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ให้เขา challenge กันก่อน
challenge ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้เขา challenge กันก่อน
เฮ้ยเราถามกันบ้างเราคุยกันเองเราตายแล้ว
ทำไม
แค่นี้แหละ
ทำไมกระถากับเวทมนต์ถึงเชื่อมกันครับ
คือคาถาก็ต้องมีเวทมนต์
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกพูดคาถาผมกระถา
กระถาก
ระถาไม่กระไม่ต้องรอเรือควบไม่ต้องกระถา
กระถาก็กระดูกครับ
เฮ้ยเราตายแล้วเราตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราตายแล้วเราตายแล้ว
เราเกมหน้า
ให้ให้คู่กรณีเขา discuss กัน
สองคนสองคนเราตายแล้ว
น้องพูดว่าอะไรนะ
กระถา
กระถา
กระถาไม่มีควบกล้
กระถาก
กระถา
กระถาไม่มีความหมายว่ากระถา
มี
มีครับ
มีครับ
มีเหรอ
ำมีครับ
กระถามหาเวท
เฮ้ยเราตายแล้วอย่างนี้ดิ
เออ
ที่มันเป็นนกตัวลายๆใช่ไหม
ไม่กระถา